อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคณะกุได หรือว่าสวัสดีทุกท่าน FC มาตอนนี้อยู่ข้างห้วยนะครับผม เอาหอย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอฟ ซี ตักหอยครับหอยหอย หอยเชอรี่นะครับผมหรือว่าพรุ่งนี้นะครับน้องสาวผมจะไปกลับที่งานนะครับผม FC นะ เดี๋ยวหาหอยเชอรี่ อ่าต้มหอยเชอรี่ให้เพิ่นไปกินน้ำนะครับ FC คืนนี้ก็มาตักหอยก่อนนะครับผม หอยบึ้ดครับผมหอยเชอรี่ FC หมดตัวปื้ดตัว เป็นไงเป็นไง FC นะ สวยจุโก้จุโก้นะครับผม FC อ่ะเต็มคู่ทางพ่อนะ FC เต็มคู่ทางพ่อนะครับผม FC น่าจะบรนเต็มคู่โอ้บนนี่ เอาบ่เอาหลายบ่หลายนี่ สอง สองจ้า ให้หมด อ่ะนี่ที่ตัวสอง มา เนี่ย ตัวเล็กไม่เอา ขัดไซส์เลยนะครับ FC ว่าขึ้นหลายเลยที่มือนี่ ขึ้นหนึ่งนี่นี่ ตัวอ้วนนี่ไซส์ที่อ้วนเลยนี่ ไซส์ ตัวใหญ่มากก็ไม่อ้วน อืม หาอยู่หากินนะครับผม ปลอดสารชูนะครับปลอดสารพิษนะครับ FC กินได้ไม่ตาย นี่นะครับผมโอ้ย ฮึด ฮึด โอ้ยนี่ใส่นี่พอดีสวยนี่อึด โอ้ตกใจน้ำไหล แต่แล้ว นี่ก็ฟังเฮ้ย เฮ้ยนี่ เฮ้ย อืมตัวนี้โอ้ย ตัวลม โอ้ย เออ ดูดูเชอรี่สีทองนี่อุ้ย อุ้ยอุ้ย อู้ เอฟเลย เอา มาไหม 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 อ่ะโอ้ ตัวเต็มนะครับผมแป๊บเดียว ก็เป็นการกำจัดศัตรูพืชด้วยนะ เป็นอาหารน้ำนะครับผม เออตัว อ่ะ นี่ ใส่พอดีสวย ไงล่ะ เล็กไหมนี่ใส่สวย นี่ครับเจ๋วนี่เอาอุ้ยมานี่ สองตัวเลย ใส่พอดีงาม อันนี้ก็พอดีงาม นี่ โอ้หอยใส่สวยนี่พี่ดู อืม อู้ จะไม่เนี้ยเอา หลายพลิกหลายพลือบุญนี่ เอาเอาเลยฮะตรงนี้ละ นี่ครับว่าตัว หลายวะ โอ้เสบิ๊ก อุ้ย ใหญ่เกิน หนักเลย หนักแล้วหนักแล้วหนักแล้ว อุ้ย เออเอาไป มาหอยมา ใส่ใส่ โอ้ยเสบิ๊ก บิ๊กไซส์ค่ะ หอยเชอรี่ โอเคครับผม อืมนะเดี๋ยวก็เต็มแล้วนะ เอฟ ซี ไม่นานไม่นานไม่นาน น่าจะไม่สุดห้วย อืม อืม อ่ะไปต่อนะครับผม อ่ะก็โอเค เอฟ ซี นะเรียบร้อยนะครับผม เต็มถังแล้วนะครับ เอฟ ซี แป๊บเดียวนะครับผม อ่ามี เอฟ ซี ถามว่าพี่บ่าวได้เคยซื้อกับข้าวตลาดอยู่นะครับ ก็บอกได้เลยครับว่าน้อยครับน้อยน้อยครั้งมากนะ เอฟ ซี นะ ที่ได้ซื้อของตลาดนานๆเดือนละ ครั้งถ้าถ้าถึงนะครับผม สามารถจะหาอยู่หากินนะครับ เอฟ ซี นะตาม อยากเห็นนะครับผม ถ้าขยันหากับพอได้กินนะครับผม เอฟ ซี นะ โอเคครับผมขอบคุณการรับชมทุกการติดตามทุกกำลังใจนะครับผมรอครับรอสวัสดีครับ